อ่านะครับทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับ เราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากสองสองเป็นสามสามสามก่อนนะครับ เอาเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่ป๋าพงซันแบ็กเข้ามาเรียบร้อย เหลี่ยมมีอยู่ว่าเป็นป๋าโย่งเจ้าหานแล้วเจ้าเทพนะครับ ฝั่งคู่สร้างเป็นป๋าโย่งเป็นป๋าพงบัวขาวแล้วเจ้าจิ๋วนะครับ ป๋าพงแลกข้ามกับป๋าโย่งนะครับ หัวหน้าค่ายแลกข้ามกันเองนะครับ เอายกเข้าไปนะครับ เอาเปิด เอายกอยู่ที่ป๋าพงเอาบวงมาเรียบร้อย สองต่อหนึ่งแล้วครับ เตรียมมีอยู่ว่าเป็นทาง ทางป๋าโย่งขอเตะสามสามก่อนนะครับ เอาแล้วครับเอายกขึ้นมาเอาป๋าโย่งเอาโมงไปเอาบัวขาวเปิดหนึ่งเจ้าจิ๋วยกขึ้นมา ปักเข้าให้เรียบร้อยไหม เอาละครับคู่สร้างขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งแล้วครับ เป็น หัวหน้าค่ายแลกข้ามกันเองนะครับป๋าโย่งกับป๋าพง สองต่อหนึ่งนะครับเวทนี้ไม่น่าเกินยี่สิบนาที เอาละครับยกเข้าไปเอาป๋าโย่งมงไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อย หนึ่งต่อสองนะครับ เจ้าหานเสิร์ฟไป บัวขาวเปิดเดิงเจ้าจิ๋วยกขึ้นมาป๋าพงปักเข้าให้เรียบร้อย เอากักกันเองนะครับระหว่างเจ้าหานกับเจ้าเทพ
นี่ก็มานั่งเคี้ยวหมาก ไปนอนดีกว่าพี่จอ
สามต่อหนึ่ง เอาป๋าโย่งเปิดหัวเอายกเองเอาป๋าโย่งว่าไงเอาโมงไปเจ้าจิ๋วเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่ป๋าพงมงมาข้างหลังเจ้าหานเปิดเขาเอายกอยู่ที่ป๋าโย่งเตะไปเอาเจ้าจิ๋วเปิดเข้าป่าโอ้โห หนึ่งต่อสามเอาป๋าพงเปิดเอาบัวขาวยกเข้ามาอยู่ที่ป๋าพงบ้งมาเรียบร้อย
ไม่เก็บ ทำไมไม่เก็บ
สามต่อหนึ่งเอาเซอร์มาเอาเจ้าเทพกึกกักกึกกักกึกกักเอายกเข้าไปอยู่ที่ป๋าโยกบวงไปเอาบัวขาวเปิดหนึ่งเจ้าจิ๋วยกเข้ามาอยู่ที่ป๋าพงปักเข้าให้เรียบร้อย สี่ต่อหนึ่งนะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกสองเอาอยู่ที่ป๋าโยกเฉียวไปเอาเรียบร้อย หนึ่งต่อสี่นะครับเอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง สวนหัวลูกแรกนะครับป๋าพงเปิดหัวข้ามมานะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกเอาป๋าพงยังข้ามได้อยู่เอาเจ้าเทพเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่ป๋าโยกเตะเจ้าจิ๋วเปิดหนึ่งโอ้โหเจ้าจิ๋วทำเสียแล้วครับเปิด ทัดตัวเองนะครับ สามต่อสี่เอาเสิร์ฟไปเอาเปิด เอายก ปักเข้าให้เอาเจ้าหานเกี่ยวโอ้โห ออกเข้าป่าเข้าป่ามะพร้าวต้นไผ่แล้วครับ สี่ต่อสาม เอาเปิดหนึ่งเอายกสองเอาป่าโยงป่าโยงมงไปเอาบัวขาวเปิดขึ้นหลังคาโอ้โห สามต่อสี่นะครับ เอาเจ้าหานเสิร์ฟไปเปิด เอายกอยู่ที่ป๋าพงมงมาโอ้โหมงดีนะครับ เอาแล้วครับยกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าพงปักเข้าให้เอาเจ้าหานเกี่ยวเอายกเอามงไปเอาเกี่ยวหลังเท้าเจ้าจิ๋วยกเข้ามาอยู่ที่ป๋าพงปักเข้าให้เจ้าหานเกี่ยววิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหวิ่งไม่ทันแล้วครับ โอ้โหโดนเกี่ยวเจ้าบัวขาวนะครับ นะครับบอกใครอยากเห็นแอดมินเตะตะกร้อไฮไลท์มันเตะตะกร้อนู่นครับเจ้าบัวขาวนะครับแอดมินอีกคนหนึ่งนะครับ ผู้มันตัดต่อตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ ในช็อตเด็ดแต่ละลูกแต่ละ ช็อตที่ทำมานะครับเจ้าบัวขาวเป็นคนตัดต่อให้นะครับ ห้าต่อสามเอาบัวขาวเสิร์ฟมาเอาป่าโย่งเปิดหนึ่ง ยกขึ้นเองเอาป่าโย่งว่าไงเอาโมงไปเอาบัวขาวเปิดโอ้โหมงดีนะครับ คู่นี้ชิงอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับทักทายลุงโยคนโซ่พี่ใสด้วยนะครับ พี่แว่นกับป๋าพงเตะยางเตะคู่ต่อไปครับ ป๋าพงบอกขอยืดขอยืดก่อนครับ แล้วป๋าพงค่อยแลกข้ามกับป๋าแว่นนะครับ เอาเปิด เอายกเอาซันแบ็กบ้าโอ้โอ้โหออกนะครับ ทักทายป๋าเตี้ยพระรามสามด้วยนะครับ ป๋าพงบอกขอยืดเส้นยืดสายก่อนนะครับ แล้วก็จะเตะต่อเลยนะครับเป็นป๋าพงยืนคู่กับเต้จุลา เจ้าเตยยืนคู่กับป๋าแว่นนะครับคู่ต่อไปนะครับ เอาบัวขาวเปิดหนึ่งเจ้าจิ๋วยกเข้ามาป๋าพงสั้นแบ็กยอดเรียบร้อย
อันนี้ราคาอย่างเล่นก็ต้องคิดอย่าง ว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่างครับ
ให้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 ห้ามเสียงดัง เอาป๋าพง เอาป๋าโย่งยกเข้าไปป๋าโย่งมงหัวเบี้ยวเอาบัวขาวเปิดหลังเท้ายกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าพงปักเข้าให้ โอ้โห ป๋าพงมงไม่ถูกลูกนะครับ พี่เตยเตะคู่ต่อไปใช่ไหมครับใช่ครับ คู่นี้ป๋าพงบอกขอยืดเส้นก่อนนะครับ เพราะว่าป๋าพงไม่ได้วอร์มนะครับขอยืดเส้นก่อนแล้วก็จะได้ลงเตะคู่สองสองเลยครับ เอายกขึ้นไปเอา ป๋าพงปักเข้าให้เรียบร้อยไหมอยู่ไหมอยู่ ส่วนป๋าแว่นกำลังวอร์มอยู่กับสนามสองกับเจ้าเตยกับเจ้าเต้นะครับ ห้าต่อสี่นะครับเอาเปิดหนึ่ง เอาโยกอยู่ที่ป๋าโยกมงไปเอาบัวขาวเปิด
น้องๆ แทงเส้นป๋าพง สามสองเข้าไปนี่พี่ต่อนะ เอางี้ผมสองน้อง พี่ต่อพี่ต่อสามสองนี่
ฝั่งไหนต่อพี่ฝั่งไหนต่อ
เอาเปิดหนึ่งเอาโยกเข้าป่าเข้าดงนะครับโอ้โหเอาแล้วครับ คู่ต่อไปเป็นเจ้าเตยซัมติงคู่กับป๋าแว่นนะครับ ระหว่างป๋าพงและข้างกับป๋าแว่นนะครับใครจะหมดแรงก่อนกันนะครับใครแผ่วปลายคือแพ้แน่นอน ไอโยไปเข้าห้องน้ำรอแป๊บหนึ่ง แต่โยไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ลองสองหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เสมอห้าร้อยนั่นใครเมื่อกี้เนี่ยไม่มียกเลิกนะ
ลองเลยนี่โอสองหนึ่งใช่ใช่ลองเรียวสองหนึ่ง
ไม่มียกเลิกนะ
ห้าต่อห้านะครับเอาจะหันเสือไปเอาบัวขาวเปิดหนึ่ง เจ้าจิ๋วยกเข้ามาป๋าพงซันแบ็กมาเรียบร้อย
โอ้เมื่อกี้พี่ลองโอสอง
ใช่ใช่ใช่ สามสองต่อเร็ว
เอาเปิดหนึ่งเอาเจ้าหานยกเข้าไปอยู่ที่ป๋าโยกเตะไปเอาบัวขาวเปิดแตกโอ้โห เอ้ อะไรตาสิงโตอะไรยังไม่เมายังมั่วแล้วงงหมดแล้ว เอาเปิด เอายกอยู่ที่ป๋าพงปักเข้าให้เอาป๋าโยงเปิดเขาเอายกขึ้นมาเอาป๋าโยงมงเข้าป่า โอ้เอาแล้ว หกต่อห้านะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้โอ้โหปักใส่เน็ตแล้วครับ ทักทายทั้งสามสิบท่านนะครับ เจ็ดต่อห้านะครับปักเขาให้เอาเกี่ยวเข้าป่าออกท้ายสนามไปนู่นนะครับตามไปเก็บใต้ท้องรถ สวัสดีครับ พ่อน้องเบียร์นะครับขจิตสม สินนะครับคู่สร้างยังตามอยู่ห้าต่อเจ็ดนะครับ คู่สร้างสามสามนะครับ เจ้าจิ๋วบัวขาวแล้วป๋าพงนะครับฝั่งนู้นเป็นเจ้าเทพเจ้าหานแล้วก็ป๋าโย่งเจ้าปูน จบจากคู่นี้นะครับเป็นป๋าพงแลกข้ามกับป๋าแว่นนะครับเป็นคู่เอกนะครับ เจ้าหานยกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าโย่งหยอดเอาเรียบร้อย เจ็ดต่อห้านะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเข้าให้เอายังได้อยู่อยู่ที่ป๋าโยกเอามงมา ไปแล้วครับเป็นแปดต่อห้าหนีห่างไปสามแต้ม แปดต่อห้านะครับ เอายกขึ้นมาอยู่ที่ปลายพงเอา ห้าต่อแปดนะครับเอาเจ้าจิ๋วเสิร์ฟไปเอาป๋าโยกเปิดหัวเอาวิ่งวิ่งวิ่งยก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 เอาแปรยอด โอ้โห แปดต่อห้านะครับ เอาเจ้าหานเสิร์ฟมาเอาบัวขาวเปิดหนึ่งเจ้าจิ๋วยกเข้าไปอยู่ที่ป๋าพงปักเข้าให้เอาเจ้าเทพเกี่ยวเอาแล้วอยู่ที่ป๋าโยงเอามงมาบัวขาวเปิดหนึ่งเจ้าจิ๋วยกเข้าไปอยู่ที่ป๋าพงปักเข้าให้ โอ้โหปักออกนะครับ ห้าต่อห้านะครับ เก้าต่อห้านะครับเอาเปิดหนึ่ง เอาโยกอยู่ที่ป๋าพงปักเข้าให้เอาป๋าโยก ลูกออกนะครับ ห้าต่อเก้านะครับเอาเปิดหนึ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาป๋าโย่งป๋าโย่งมงมาเจ้าจิ๋วเจ้าจิ๋วเรียบร้อยโอ้โห เก้าต่อห้านะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอา ป๋าโย่งป๋าโย่งว่าไงเอา สิบต่อห้านะครับ เอาเปิด เอาโยก ปักเขาให้เอาโดนเกี่ยว เอาแล้วอยู่ที่ป๋าพงปักเขาให้ดู ห้าต่อสิบนะครับ เอาเปิดเอาเจ้าหานยกเข้ามาอยู่ที่ป๋าโยงมงมาโอ้ สิบต่อห้านะครับ อ่านคำทักทายเพื่อสมาชิกที่ยังติดตามอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับขอบคุณทั้งยี่สิบกว่าท่านนะครับ เราอยู่กันที่รามอินทรานะครับจบจากคู่นี้นะครับเป็นป๋าพงแรกข้ามกับ พี่แว่นนะครับพี่เสือแว่นซีโอนะครับ เอาป๋าโย่งเปิดหนึ่งยกสองเอาป๋าโย่งเอามงมา สิบต่อห้านะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้เรียบร้อย ห้าต่อสิบนะครับ เอาเปิดหนึ่งยกสองเอามงยอดเอาแล้วเจ้าจิ๋ว สิบต่อห้านะครับ เอาละครับขึ้นไปเป็นสิบเอ็ดต่อห้าแล้วครับหนีห่างไปอีกหนึ่งแต้ม แล้วก็ลูกเดียวเกมนะครับ สิบสองต่อห้า ห้าต่อสิบสองนะครับ เอาละครับอยู่ที่ป๋าพงปักเขาให้เจ้าหันเปิดหนึ่ง เอาละครับไล่มาเป็นหกต่อสิบสอง หกต่อสิบสองนะครับ เอายกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าโยงมงมาข้างหลังเจ้าจิ๋วเปิดหนึ่งยกสองเอาป๋าพงปักเขาให้เอาโดนเกี่ยวเรียบร้อยไล่มาแล้วครับเจ็ดต่อสิบสอง
ไม่ต้องไอเต้ฝั่งนี้ต้องเป็นไอเต้ ไม่หานะลงได้แต่ฝั่งนี้ต้องเป็นเต้ เออเอาดิ
เจ็ดต่อสิบสองนะครับเอาเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่ป๋าโย่งเอาโอ้โหยกหล่นมานะครับ คู่เอก คู่เอกต่อจากคู่นี้นะครับเปลี่ยนให้ป๋าพงยืดเส้นยืดสายก่อนนะครับ จริงๆแล้วป๋าพงต้องแลกข้ามกับป๋าแว่นนะครับแต่ว่าให้ป๋าพงบอกขอขอ ขอยืดเส้นก่อนนะครับรอขอลงเตะสามสามก่อนนะครับ คู่ต่อไปครับเป็นป๋าพงแลกข้ามกับ ป๋าแว่นนะครับ สิบสองต่อเจ็ดเกมไม่เกมนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกอยู่ที่ป๋าพงปักเขาให้เอาเจ้าหานเกี่ยว เอายกเอายกล้นเปิดหนึ่งเอาป๋าพงมงไปเอาเจ้าเทพได้อยู่เอาอยู่ที่ป๋าโย่งเอามงยอดเอา เอาแล้วอยู่ที่ป๋าพงปักเขาให้เจ้าหานเกี่ยวหลังเท้าเอายกเข้ามาอยู่ที่ป๋าโย่งมงยอดเอายังได้อยู่เอาป๋าพงหลังเท้าไปเอาเจ้าเอาแล้วอยู่ที่จะออกใครเอามงยอด โอ้ จบแล้วครับป๋าโย่งเจ้าปูนเอาชนะป๋าพวงมาด้วยสกอร์สิบสามต่อเจ็ดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวคู่เอกจะลงแล้วครับสวัสดีครับ